โอ้ยถ้าตอนไม่มีลูกก็วนมันอยู่อย่างนั้นแหละนึกออกไหมแต่งหน้าทีเป็นชั่วโมง แล้วเสื้อก็ลองเข้าลองออกแบบว่าสภาพห้องเดินออกจากห้องนี่คือดูไม่ได้อะเพราะว่ามันรื้อเข้ารื้อออกอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ ชมลดทอนอะไรไปเยอะมาก แล้วก็คิดเร็วขึ้นตัดสินใจเร็วขึ้นส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันอายุเนาะประสบการณ์แล้วมันก็ทำให้เรารู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้ว่าอะไรเหมาะกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบเราไม่สามารถที่จะแต่งตัวเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้อีกแล้ว
ถ้าผู้หญิงแต่งตัว ห้ามเลย ห้ามมาขัดเลย
<laughs> เออก็จริงๆก็เป็น บางทีสามีก็จะชอบเดินมามา deep talk อะไรตอนนี้เนี่ย ก็มีเหมือนกันบางทีแกแบบเหมือนนึกอะไรได้หรือว่ามีมีเรื่องที่ต้องคุยกันอะไรเงี้ยตอนเรากำลังแต่งตัวซึ่งเรารีบอยู่แล้ว เพราะว่าเราแบบ เหมือนเวลาของเราตรงนี้เราไม่ได้มีที่จะมาแบบอ่อมแบบเหมือนเมื่อก่อนนะอะแต่เหมือนตอนสาวๆอะแต่เดี๋ยวนี้คือเหมือนกับ เวลาที่เราใช้ในตอนอาบน้ำแต่งตัวอะไรเงี้ยคือมันน้อยแล้วบางทีแกจะมาชวน deep talk อีกอะไรเงี้ย <laughs> ก็แบบว่า เออก็จะแบบเหมือนจะพยายามตัดบทสนทนา แล้วก็แบบบางทีถ้าแบบนี้ก็จะแบบเออรีบรีบอยู่รีบอยู่ ไม่งอนหรอกค่ะเขาเขาก็เข้าใจแหละเข้าใจ